ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท เอ็น โอ พี Creation จำกัด Idea Today เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas Today by Hafele.
สนับสนุนโดย Hafele Functionality for You
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิกกี้และ Idea Today by Hafele ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา หกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับรายการ Idea Today by Hafele วิกกี้ขอเอาใจคุณผู้ชมที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ในชุดครัวที่ทันสมัยหรูหราและการใช้งานง่ายหรือฟังก์ชันง่ายๆนะคะ ไอเดียนั้นคือการเลือกใช้ Dish washer หรือเครื่องล้างจานค่ะ
คุณผู้ชมครับ เครื่องล้างจานถือว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนอีกชนิดหนึ่งที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับพ่อบ้านแม่บ้านสมัยใหม่ได้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ในแถบยุโรปและอเมริกาเขาก็ใช้เครื่องล้างจานกันอย่างแพร่หลายจนกลายเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับครัวเรือนไปแล้วล่ะครับ ขณะที่บ้านเราส่วนใหญ่จะใช้ในเชิงธุรกิจเท่านั้น ซึ่งตามบ้านเรือนจะใช้กันน้อยมาก อาจเป็นเพราะความเชื่อที่ว่าเครื่องล้างจานอาจจะล้างไม่สะอาดเท่าใช้มือล้าง แถมยังเปลืองน้ำเปลืองไฟอีกต่างหากแต่ทุกวันนี้เขาก็ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องล้างจานหลายๆด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของการล้างตลอดจนช่วยประหยัดน้ำประหยัดไฟ ที่สำคัญรูปลักษณ์และดีไซน์ยังมีให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านได้เลือกมาไว้ในครัวกันอย่างมากมายหลายแบบเลยทีเดียวล่ะครับ และนอกจากรูปแบบที่สวยงามแล้ว สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้ก็คือ ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานภายในครัวเรือนของเราด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้เราไปฟังผู้เชี่ยวชาญที่สามารถจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง Dish washer หรือเครื่องล้างจาน เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
เครื่องล้างจานขนาดบรรจุ สิบสอง ชุดอาหาร มีใบพัดฉีดน้ำด้านบนและด้านล่างถึง สอง ด้านนะคะ เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรก มีฟังก์ชันการทำงาน การล้างภาชนะที่หลากหลาย เรายังมีโปรแกรมการล้างล่วงหน้า หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากปัจจุบันนะคะ การใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตของคนในสังคมเนี่ยจะเป็นไปด้วยความเร่งรีบ ดังนั้นเนี่ยเครื่องล้างจานนะคะ ก็เริ่มมามีบทบาทในชีวิตประจำวัน ลดระยะเวลาในการทำงาน ประหยัดพลังงาน แล้วก็ประหยัดน้ำที่สูญเสียไปนะคะ ในการล้างจาน รูปลักษณ์เครื่องล้างจานก็จะทำให้ห้องครัวของคุณสวยงาม แล้วก็มีสไตล์มากยิ่งขึ้น
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับคุณผู้ชม จบจากเครื่องล้างจานกันแล้ว วันนี้ทางรายการ Idea Today by h e f e l e ก็ยังมีอีกหนึ่งไอเดียเจ๋งๆ มาฝากคุณผู้ชม ที่กำลังประสบปัญหากับการจัดสรรพื้นที่ในห้องครัวที่ไม่ลงตัวนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียม ที่มีพื้นที่ห้องครัวค่อนข้างจำกัด นั่นก็คือไอเดียในการเลือกใช้ชุดตู้เข้ามุม หรือ Magic Corner เฟอร์นิเจอร์แบบ Built-in ที่จะช่วยให้คุณผู้ชมจัดสรรพื้นที่ในครัวได้อย่างลงตัว ถึงแม้ว่าข้าวของจะเยอะสักแค่ไหน ถ้าลองเลือกไอเดียนี้ไปใช้คุณผู้ชมก็จะได้ครัวสวยๆ ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยกลับคืนมาอย่างแน่นอนครับ
มีหลายชั้นนะคะ เหมาะสำหรับเก็บของให้เป็นระเบียบหรือใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านะคะ คุณผู้ชมคะเป็นตู้เข้ามุมอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นดูแล้วเนี่ยน่าจะแคบนะคะ แต่ไม่ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววิกกี้จะเปิดให้ดูนะคะว่าจะแคบจริงไหมคะ สามารถจะเก็บได้ เยอะมากค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ แต่น่าเสียดายจังเลย เวลาของวีกี้หมดลงเลยนะคะ พบกันในสัปดาห์หน้าในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ในรายการ Idea Today by Hafele สำหรับวันนี้วีกี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บาย